ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้ครูจะมาเพิ่มเติมคำศัพท์ให้นะคะ คำศัพท์กลุ่มที่เป็นอาชีพต่างๆ ค่ะ occupations นะคะ occupations ทุกคนอาจจะเคยฟังเพลงของคุณครูมัสซีนาบอนได้เนอะก็คือเพลง occupation นะคะ What do you do? What do you do? คุณทำอาชีพอะไรนะคะ I'm a teacher. I'm a teacher. ฉันเป็นครู ทีนี้หลาย ๆ คนก็บอกว่า ถ้าเขาไม่ใช่อาชีพครูล่ะ อาชีพของเขาอะภาษาอังกฤษจะต้องพูดว่ายังไงนะคะ ทีนี้ครูก็เลยจะแนะนำว่ามันมี2 pattern ในการพูดนะคะ I am a แล้วก็ตามด้วยอาชีพกับ I am an แล้วก็ตามด้วยอาชีพ เวลาเราออกเสียงเราก็ออก I'm a I'm an ทีนี้หลายคนก็คงงง แล้วจะใช้ a หรือใช้ an ดีคะใช่ไหมคะ ก็ดูว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาชีพของเราอะค่ะคำขึ้นต้นมันอะขึ้นต้นด้วยสระหรือพยัญชนะ ถ้าขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ ก็คือใช้ a ซึ่งมีเยอะถูกไหมคะ A ถึง Z เนี่ยมันจะมีแค่สระแค่ A E I O U ถ้า A E I O U ขึ้นต้นด้วย A E I O U เมื่อไหร่เราก็จะใช้คำนำหน้าว่า an นะคะ ที่เหลือเป็นพยัญชนะก็คือใช้ a ได้เลยนะคะค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่าง I'm a fireman อันนี้อ่านว่า fireman นะคะ ไม่อ่านว่า fire I'm a fireman ฉันเป็นนักดับเพลิงนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วย F เพราะฉะนั้น F ก็คือพยัญชนะ เราก็ใช้ a นะคะ มาดูอีกตัวอย่างนึงค่ะ I'm a student. I'm a student ขึ้นต้นด้วยตัว S ก็คือพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเลยใช้ a ต่อมา I'm an engineer. Engineer คือวิศวกร I'm an engineer ขึ้นต้นด้วย e เห็นไหมคะ e ก็คือสระ e นั่นเอง ก็คือใช้คำว่า an นำหน้าค่ะต่อมาอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ I'm an accountant. I'm an accountant. Accountant ก็คือนักบัญชีนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว A ก็คือสระ เพราะฉะนั้นใช้ an ค่ะ ทีนี้นอกจากคำศัพท์พวกนี้แล้วนี่คือรูปตัวอย่าง เพราะฉะนั้นทุกคนจะรู้แล้วนะคะว่าจะใช้ I am a ดีหรือจะใช้ I am an ดี ทีนี้คำศัพท์อาชีพอื่นๆ มีอะไรอีกบ้าง ลองดูค่ะว่าหลังจากนี้คำศัพท์ไหนที่เป็นอาชีพเราบ้าง dentist หมอฟัน veterinarian อันนี้อ่านออกเสียงยากนิดนึง veterinarian มันออกเสียงไม่ตรงตามตัวสะกดสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าสะกดเห็นไหมคะ veterinarian แต่ว่าเสียงที่เราจะได้ยินส่วนใหญ่จะเป็น veterinarian veterinarian หรือเราจะเรียกคำว่าย่อๆว่า vet vet ก็คือสัตวแพทย์ ส่วนใหญ่เราจะเจอคำว่า vet เราไม่ค่อยเจอรูปเต็ม ถ้ารูปเต็มส่วนใหญ่มันจะเป็นทางการมากกว่านะคะ ส่วนใหญ่เราจะพูดย่อๆว่า vet vet นะคะ คือสัตวแพทย์นั่นเอง Nurse นางพยาบาล Singer นักร้อง Dancer นักเต้น Musician นักดนตรี Hairdresser Hairdresser ก็คือคนทำผมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านแบบตัดผมผู้ชายนะคะไทแบตเตอเลียนอะไรพวกเนี้ยที่แบบทรงง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่จะเน้นเฉพาะผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราจะเรียกเขาว่า barber barber ก็คือช่างตัดผมเหมือนกันนะคะ driver คนขับ ทีนี้ถ้าคนขับบอกแล้วขับแท็กซี่ล่ะ ก็คือ taxi driver ถ้าคนขับรถบัสรถเมล์เราก็เรียก bus driver แต่ถ้าเกิดเป็นคนขับรถโรงเรียนล่ะ ก็คือ school bus driver นะคะ postman ก็คือบุรุษไปรษณีย์อ่ะ delivery man delivery man นี่ก็คือคนส่งของอาจจะส่งพัสดุก็ได้ส่งอาหารก็ได้เป็น delivery man นะคะ policeman กับ police officer policeman นี่ก็คือใช้แทนตำรวจที่เป็นผู้ชาย แต่ police officer ก็คือแทนหมดเลย แทนได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ police officer gardener gardener ก็คือชาวสวน farmer ชาวนา carpenter ช่างไม้ mechanic mechanic ก็คือช่างยนต์ ก็คืออาจจะเป็นช่างที่ซ่อมพวกรถยนต์นะคะ waiter waiter ก็คือคนเสิร์ฟอาหารที่เป็นผู้ชาย waitress ก็คือคนเสิร์ฟอาหารที่เป็นผู้หญิง manager manager นี่ก็คือผู้จัดการ assistant assistant แปลว่าผู้ช่วย ผู้ช่วยนี่เป็นผู้ช่วยอะไรก็ได้ค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการก็ได้ ผู้ช่วยร้านค้าก็ได้ ผู้ช่วยอะไรคือแปลว่าผู้ช่วยก็คือใช้ได้ในหลาย ๆ ผู้ช่วยในหลาย ๆ หน้าที่นะคะ officer หรือจะ employee ก็คือพนักงานหรือเจ้าหน้าที่นั่นเอง หรือพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ เราก็จะเรียกเขาว่า employee ก็คือลูกจ้างนั่นเอง artist ศิลปิน designer นักออกแบบ painter ช่างสี architect สถาปนิกค่ะ technician technician ก็คือเจ้าหน้าที่เทคนิค อาจจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรืออุปกรณ์ที่เป็นแบบเหมือนพวกอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เรียก technician ก็คือช่างเทคนิค pilot นักบิน writer นักเขียน Reporter ผู้สื่อข่าว athlete อันนี้อ่านว่า athlete นะคะ athlete ก็คือนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล เบสบอล หรือเทนนิส หรืออะไรก็แล้วแต่ คือเราเรียกรวมๆว่า athlete ก็คือนักกีฬา freelancer freelancer ก็คือคนที่ทำงานอิสระ ไม่ว่าจะเป็นตากล้องอิสระ นักเขียนอิสระ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นการทำงานอิสระ คือเราเป็นเจ้านายตัวเราเองนะคะ เราก็จะเรียกว่า freelancer babysitter babysitter ก็คือคนที่จ้างมาดูแลเด็กนะคะ เมืองนอกเนี่ยก็คือเขาก็จะมีกฎหมายใช่ไหมคะ เด็กเล็กๆเนี่ยไม่สามารถอยู่บ้านคนเดียวได้ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเขาก็จะจ้าง babysitter มาอยู่เป็นเพื่อนเด็กๆ fisherman ชาวประมง actor นักแสดงชาย actress นักแสดงหญิง โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะได้คำศัพท์ในอาชีพของตัวเองกันแล้วนะคะ ใครสนใจที่จะได้ความรู้ภาษาอังกฤษมากไปกว่านี้ หรือในเรื่องต่างๆ ครูก็จะทยอยลงให้นะคะ ในช่องใน YouTube ก็คือจะเป็นช่องที่ชื่อว่า Grammar School ส่วนเพจใน Facebook ก็คือเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ ไม่เน้นท่องจำ by ครูนัทค่ะนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน